จะเชมเดบุปเปอรวทุววที่หาทูไปก็เติร์ไปหนึ่งไปก็เต้ร์ไปเยาะมอง่ายเกย์ยยไปกเรื่อเติร์ไปลูกอ,อันนี้อันยนัหล่อยายไปไปอ๋อ เดี๋วกันดาดยวันจใหบมาไปเชชาชัวร์่าเดวบดาเนี่ยชัวร์แม่แเหรอชัวร์แม่แม่เนอะใหญ่ปลาบป้องหลอดินชายชาเดจนชั่วจับป้องไตตาเฮา

sao này tương đi Để không <laughs> à? tôi bắt thở nó

để người ta nữa nó nếu khả muốn chút thì vừa hư nữa nó phạt nếu phải chị nó phạt nếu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  nó nó phạt nếu chị nó nó phạt nếu chị nó phạt nếu chị nó phạt nó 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 nó

bí tiêu một lúc gì không có gì không người mắng mọi người nó mọi người mọi nó mọi người nó người mọi người

Yeah. À, cái đùa, rồi, co, là, thì cái cái anh đùa nó ơi có chắc chắn là chung hoa nó có cái chữ cái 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 chữ chữ cái chữ chữ tôi, tôi

อนี้ใช้ก่อประตงวาดจีนหนูเนาะก็เอววัดพีเอววัดีรเพาป่ะพเหรอ,อก็ต้องถอดเหรอไอ้อตัอเต้าเนี่ยว่าเหรอ,อไหนถอดแม็กซี่น่ารักหรือเปล่า <laughs> ô ngồi bông bông bóng nè, sự bắn là những lời chào nè! chào mừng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  này mừng chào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  mừng Chú

ยาโมมัลอยเนาะยิเจโจะอยนะขอตกมเขาก็หายน่เจ้าผู้เจ um, ้าตเเตลอยเขามน่นะแ่นีหองส์เย่าเราร้เป็ดเป็ดหน้าเราอสุง่าก็ี okay. Okay. Oh, okay. Uh, uh, ่เขาขีมอบอกตายก้นหนึ่งโอ้โห ไอ้วตาหยอกตาหนึ่งตาหนึ่ตาจมเจ๊น้

มีอากนึงากนึได้สวย,ยไห<ว>มดอกสนดอกสนดอกสนของพี่มยใหญ่กว่าเห็นไหม,มเล็กกว่ามันจะเกแ่เอากี่กตัวเอา,เอา,เอาใช่มใช่ม,มาอีอีก

เหนของเมเลี่ยน้หมขอังาเอ้ขอังาเมเมยยังงียกยตีนหนมูเต่าหรอเต้าเนาะเออมูดาเฮ้ยนี่เ้ยเดี๋ก็รู้จีบปองน่เขาตัวข้าอเนะหเจี๊บเขาตอยฮ้ยเฮ้ยกูยะกูะกกปอง ป้องเย่มือรถไถดาน่ะดันนี่มีไถลอยๆมือดันี่จิตถูป้องอะจิตถูู้ชอเตะอ้ตอยปเนิชอเตน้นตัวปอยอ่ะววันยอร์ระดับหนึ่งเลยนะพอดี เ้เจ้าปดดิเหรอหนูปดดิไอู้ดยิง็ายมองจโอ้จะใช้ตู้เป้ยเ่อใช่ผัดตัวใหญ่ไปมุใจจีลยเราไม่รู้ใช้ตู้ปุ๊บเปเนอเกมัตีเลยอ๋อนี่ต้เกี่ยอยาอย่า

Né, đừng có chọn trong qua là tay ghé. Tân nhân luôn một cái một cây ghé. Tân kìa. phải lái này luôn lái lắng Ôi, con lắng con lắng là nó, nó đi mấy